ธุไฟกองวงวงแห่เนอ
ทุกขั้ว
ที่ตะเบิเตรียมพร้อม เป็นฟัง การเผาไฟหรือพอเนอะ ถ้ามันลุกนะปวดมัดกระตกกระอื่นพื้นที่พื้นสูงสูง ถ้ามันก็มีปัดก็คือที่เป็นฟอยใส่นะครับเนอะ แต่ถ้าอยู่พอกันเนอะ วันนี้ เปิดได้กระทำการเลิกการส่งประกาศนะครับ เอาไม้ลูกพี่เก่งเนอะ สถานั่งลงนั่งลงก่อนไปฟังหน้าพระเจ้าพระสงฆ์มานะ
ถ่ายบัตรได้
ถ่ายรูปด้วย
รถของพระเดชพระคุณ วัดบ้านกอง หลวงพ่อวัดบ้านตองเตรียมไว้เนอะหลวงพ่อมาสองอาทิตย์แล้วนะครับเนอะ รถของพระเจ้าคุณวัดบ้านกองกับหลวงพ่อวัดบ้านตอง เตรียมไว้นะครับว่าอยู่ตรงใด
วันนี้เผาศพครูบาอยู่สามที่ ครูบาวัดเมืองโป่งอำเภอโป่งจังหวัดพะเยา ครูบา วัดป่าแดดอำเภอสระปี
ถ่ายบาตา
เป็น ครูบาเจ้าคุณ ราชาพุทโธ วัดประชาน้อยนะครับ เป็นลูกภาพก็คอยเรียบร้อยนะครับ ใครเป็นเจ้าได้มีไป ก็ได้ลูกได้เมียได้รถเก่งเนอะ ทำก็วัดปฏิบัติธรรมอดอยู่ ต้องเป็นสมณธรรมก็จะได้ภาษาโลกหักก้าสี่แสนห้าล้านครับเนอะ ครูบาหม่อนเจ้าเปิ้นปั้มเป็นสมณธรรม
แฟนน่ะบอก
อยู่ด้วยคุณงามความดี รางวัลที่ครูบาได้ก็คือนกหัสดีลิงราคาห้าแสนถวายเป็นสังฆปูชาเป็นอาจารยปูชาแก่ครูบาผู้สละความสุขทางโลกิยวิสัย เข้าสู่โลกุตตรธรรม ดังนั้นครูบาเป็นพระมหาเถระรูปหนึ่งที่มีศีลาจรวัตรงามเมื่อครูบา อ่ะโทรศัพท์ไปโทรหายนึงวางโทรศัพท์กันโทรศัพท์ไปโทรหาย เออมาไม่รู้เอานี่ตัวลุงเหมยไหม ลุงเหมยจะขายโทรศัพท์ อ๋อ ก็เดี๋ยววันครูบาเองวัดบ้านแก่นมันก็อำเภอสงปราบก็มา สามที่นี้เมืองโป่งคนมาหลายแต่เราที่คนมาละ แต่ที่อาจารย์ องค์นี้ก็มาร่วมนะครับเนอะคนเหนียวหัวปืนวางบัวดิน คนบานสาวรุ่นคนมาแล้วเนอะพระเจ้าพระสงฆ์ประมาณหมื่นรูปวันนี้ ดังไปอ้อมดอนพันธบี ประเทศไทยทั่วโลกนะครับเนอะว่าผู้ที่งานเน สร้าง ทรงสถานครูบาเจ้าคุณนาทันสุโข
โอ้ เหมาะหาป่อค่ะ
ยิ่งใหญ่นะครับสาธุ สา ธุ สา ธุโบราณท่านว่า นะครับผลแบ่งภาษา แบ่งภาษาตกมาในดินเจ้านายภิกษุสงฆ์ยามปลดโปร่งวายชีวา ประเพณีชาวล้านนาทำผาสาทสูงสุด สิ่งที่ เรา ต้อง ลาบ้านเมืองทองหน้ารถอยู่ต้มน้องเวียน เพิ่งพรรณนาถึงนอกหันว่ามีตาเป็นลูกหง ขยับปียันยง หมนกายเป็นกระทงแวววับทุกกีฬา ที่ ทุกร หันซ้ายหันขวาโบกหูอภิกาแกว่งหัวไม่ดี วันนี้ต้องหันอยู่นิ่งนะครับเนอะเตรียมตัวที่จะเอาบาบินบนหนอากาศไปอยู่พ้นพรหมโลกเทวโลกชั้นพรหมที่หกและชั้นมหาเนรปานคือดับเย็นแล้วนะครับเนอะอ่านี่คือการเริ่มสร้างทรงสถานอ่าแบบโบราณล้านนา อ่าเขาจะเผาปราสาทตะบนลงมานะครับเนอะมันก็มันไหม้ตะบนลงมาก่อน อ่าถ้ามีน้ำก็พยายามฉีดเบาๆนะครับ
เลยเลย อ่าตุ๊กพีแอใช้ไม้เหรอครับ ตุ๊กพีแอจะใช้ไม้เหรอไม่ได้ไหม
เจอกันพอ
เออ
อ่าเมื่อไฟมันไหม้ตะบนลงนะครับ อ่าไปฟังขีดสั่งเบาๆก่อนเตรียมพอ
ไปฟังขีดตัวโน่ไปฟังขีดตัวรอฟังคำสั่งนะครับ
อ่าฟังฟังก่อนฟัง
เดี๋ยวก็บอกไม่
อ่ารอฟังคำสั่งเด้อจะไปฟังขีดเด้อ
ฉีดไปเลย ฉีดให้มันดับทั้งลูกก่อน
อ่าตุ๊กพีแอจะเอาไม้เหรอ
สามนี่ละ ฉีดเลยฉีดเลย
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง
เดี๋ยวก็ เอายังก่อนเถอะ
ท่านอย่าพอดับแล้วเนี่ย เออ แต่เย็นๆนะ ไปเยี่ยมติดแต่เนี่ยปล่อยบนติดตลอด เออ มันดับอยู่แล้วเนี่ย
อ่าดับเพลิงเตรียมตัว เตรียมเนอะ เลี้ยงน้ำตั้งลุ่มไว้เลย ฉีดเอาจนเปียก ฉีดฉีดฐานฉีดต้องหัด ไปปาดกันหลาย ลงมา ดับเพลิงฉีดเลย เลี้ยงตั้งลุ่มไว้เลยเอาเปียกๆเอาฐานเอานกพัดเอาเอาเปียกๆเลย ฉีดเปียก เน้นฐานฐานฐานก็ เรื่องของผม เราไปสอนมันอ่ะอันนั้นไม่เรื่อง มันมีเรื่องนะ เรื่องน้ำมันก็ได้นะ ดับเพลิงพอยอดนะไม่ลงมาทางใดนะ
เอ้ย สยางหัว ผ้าแบบไหม้ป่ะ ผ้าเขาจับได้ละผ้านี่นะ เอาจำได้ละเอาเราเปลี่ยวไฟมันขึ้นไปละ
โอ้
เอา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 
เอาเลย ดับ
เอาเลยเจ้าห้องเอาเลย เอาเอาละเจ้าห้องมันเลี้ยงละ
เราต้องลุ่มดับเลย เลี้ยงฐานไว้ก่อนเลี้ยงฐานไว้หน่อย นั่ง นั่งเลี้ยงฐานไว้
นี่น่ะ แล้วโลดตัวบอกไปเร็วๆแล้วโอ้โลดแล้วโอ้ อ้อมนอกเลย
หางนก หางนกอ่ะ เอาเลย นกนกนะ ครับ เอาเลยครับ เอาเลย มาตั้งคนสักหลายถ้ามันแหงลงไปก็เอาให้หน่อย รับตั้งคนให้หน่อยรับตั้งคนให้หน่อย รับตั้งคนให้หน่อย รับตั้งคน นะ ถ้ามันเหลว มันแห้งแล้ว พอพอพอ
มันเปิดหัวนะมันไปได้ เร่งอ่ะ เร่งอ่ะ
ย้ายอย่างไรนะ
เร่ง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 
ย้ายอย่างไร
ตายไม่เตกเลย
เอาเอาอัน เลี้ยงเลี้ยงตัวฐานไว้ เลี้ยงฐาน เลี้ยง เลี้ยงหมดเลยหมดหมดเนี่ยมันมันไม่เนี่ย โอ้ ไล่พวกน่ะไล่พวกแหมคุณตีด้านเลย เก็บเข้าไปเลยเอาไปเปียกเลย แห้งมาเป็นยังเปียกไปเลยเปียกไปเลยไฟต้องคนมันตั้งในมันติดแล้วต้องไปขี่มัน รู้มันไหม้แล้วนอกเรื่องหรือไม่ ห้ามให้ติดเรื่องนะ กัดหาเขียนแล้วกัดหาเขียนเลย หามันหมดหมด ว่าไม่ลงมา เขียนเลยโอ้หมดหมด
วันอยู่อ่ะเนาะสองทุ่มเจอจ้ะ